ทำไมพ่อไม่มาด้วยอ่ะ
พ่อมึงไม่อยู่ก็ไปธุระเขา
เอาเดี๋ยวเราซื้อไปฝากกันได้เนาะ
เออเดี๋ยวไปฝากพ่อมึงเอ้าไอเบสแล้วมึงยังไงเนี่ยมึงมายังไง
อ๋อเขาจ้างมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปร้านเนี้ยเหรอ
เฮ้ยร้านนู้นเดี๋ยวผมไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอายังถ่ายไม่เสร็จนะไปแล้วนะแม่
โอเคโอเคบ๊ายบาย
อันนี้แม่เมื่อกี้แม่ชวนจริงปะ
อ่ะกูชวนเล่นๆมันอยู่กินเนี่ยกูบอกเลย
จริง ทำไม
โลนึงอะกระพริบตาเดียวโชคดีที่มันกลับไปแล้วเยอะไว้อย่างนั้นแหละแต่ใจจริงก็ไม่ใช่นะใจจริงอยากให้มันไปตั้งนานแล้ว
แต่เราชวนเป็นวิธี
เออชวนเป็นพิธีเฉยๆ
เออปะแม่เข้าร้านเนี่ย
ไป เอ้า
ทำอะไรเนี่ย
มึงไปไหนมาเนี่ย
ผมกลับจากต่างจังหวัดที่ชัยภูมิเนี่ยมาซื้อของเนี่ย
ซื้อเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูว่าจะเอาของกลับไปไว้ที่บ้านแล้วเดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้านแม่
จริงว่ะ อ้าวมึงไม่อยู่กินกับแม่ก่อนละ
แม่หนูรีบไปดิ
ไม่กินแน่นะ
เฮ้ยหนูรีบแม่แม่ไปเข้าไปกินเลยดิเดี๋ยวไม่ทันแม่หนูไปแล้วนะแม่
โอเคลูกไปเดินทางปลอดภัยนะกูรอดตัวไปไอเอ็มอยู่นะแดกชิบหายแล้วแดกไม่เหลือ
เมื่อกี้ชวนเป็นพิธีไม่งั้นหนักไม่งั้นเจ็บหนัก
ใช่ เจ็บหนัก
เหลือเราสองคนแล้วแม่
เดี๋ยวเราต้องคนไป
ไป
เอ้าแม่
อุ้ย
แม่มาทำอะไรครับ
ใจคอเป็นไง
ใช่
แม่
ใจอ่ะแม่
ทำอะไรอ่ะ
มึงมายังไงกันวะเนี่ย
ดูดีใจ
เออ
ดูดีใจเจอแม่
เมื่อกี้เจอใครบ้าง
เมื่อกี้กูเจอไอ้เบส
แม่
อ่า
ไอเอ็มเจอไอ้ฟุกอีกแล้วไอ้ฟุกมึงไปไหนมา
อ่า
หนูมาหา
มีกระเป๋ากระเป๋าตะพายเป้มาเนี่ย
ลูกค้าแม่หาลูกค้า
อ่
โอ้มา
เอากินพอดีเลย
า
ลูกค้ามึงไม่อยู่กินกับแม่นะ
เอ้าแม่ใน
อัน นี้คำชวนเหรอ
อันนี้แม่ชวนเหรอเนี่ย
กูก็ไม่ได้ชวนนะกูพูดเฉยๆเนี่ย
แม่ชวนหนูเหรอ ปกติต้องแบบเอ้ยมึงอยู่กินกับกูก่อนสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออ
ไหนๆนานทีแล้วเจอกัน
อ่า
ไม่กูก็คิดว่าคงกินแล้วเพราะมันเพิ่งจะออกมามีกระเป๋าเป้ด้วย
อ่า อ่า
มึงจะกลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังแม่หนูเนี่ย
เอ้า
ออกมาเนี่ยออกมาดูกุ้งอ่ะแล้วแม่จะมากินร้านนี้พอดีเหรอ
กูจะกลับแล้ว
อ่ะถ้าแม่จะกลับแล้วหนูไปแล้วนะ
เออมึงไปเลยเดี๋ยวกูก็จะกลับแล้ว
ได้แม่เดี๋ยวหนูกลับก่อนก็ได้
โชคดีกูแล้วไปกันหมดแล้วเหลือมึงกับกูสองคนไป
อ่ะ ไปได้เข้าร้านแล้วที
ร้านฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดตลาดกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์รวมอาหารทะเลสดๆ กุ้งแม่น้ำตัวโตๆ ในราคาสุดประหยัดเริ่มต้นเพียงหลักร้อยเท่านั้น สามารถเลือกได้ตามใจชอบ ทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา สามารถให้ทางร้านเผา และปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู มีบริการน้ำจิ้มสุดแซ่บฟรีด้วยนะ จะเลือกนั่งทานที่ร้าน หรือซื้อกลับบ้านทางร้านก็จัดให้ได้เลยสำหรับวันหยุดหรือวันครอบครัวที่ต้องการปาร์ตี้สังสรรค์โดยที่ไม่ต้องทำอาหารให้ยุ่งยากก็สามารถปักหมุดกันไว้ได้เลย ที่ร้านฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดตลาดกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้ามาแล้วโต๊ะเต็มเขามี 2 สาขานะ อยู่ข้างๆกัน วันหยุดนี้หากใครยังไม่รู้จะพาครอบครัวหรือ the gang ไป enjoy ที่ไหน ปักหมุดร้านฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดไว้ได้เลยนะ รับรองอาหารทะเลสดใหม่ อร่อยกันแบบจึ้งๆไปเลย
หนูชื่อร้านอะไรลูก
ร้านฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดค่ะ
เราเป็นเจ้าของไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้มีอะไรมาให้แม่กินบ้าง
นี่ค่ะจานแรกเป็นข้าวกุ้งแกะ เราจะเป็นกุ้งมันเยิ้มหัวมันเยิ้มแล้วก็ใช้กุ้งเป็นและขายราคาถูกค่ะ
อ่า
แล้วทำไมไม่ใส่กุ้งเป็นมาล่ะทำไมมาทำกุ้งขาย
ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะหอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมนี่อันนี้จะ
อุ้ยเมนูน่ากินแม่
อ๋อ
เป็นทอดมันกุ้งค่ะแม่ อันนี้เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้น
อ่า
กุ้งเผาไซส์550ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว แล้วนี่เป็นปลาช่อนเผาแล้วปลาหมึกผัดไข่เค็มอันนี้ปูม้าผัด
อุ้ยมีเยอะมาก
โอ้โห
แม่มาเพิ่มอีกแล้วแม่
อลังการงานสร้างเลย
อันนี้อะไรครับพี่
ปูม้าผัดผงกะหรี่ค่ะ
ปูม้าผัดผงกะหรี่
อ่า
แม่จะบอกเลยลูกแม่นะชอบไม่ได้ชอบปูม้าชอบผงกะหรี่ ร้านเปิดทุกวันไหมลูก
ร้านเปิดทุกวัน8 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ
8 โมงเลย
ไม่มีวันหยุดใช่ไหม
ไม่มีวันหยุด
อ่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับพี่
ตลาดกลางพระนครศรีอยุธยา
เอ้ามาอีกแล้วกุ้ง
โอ้โหไม่ใช่กุ้งแม่
อันนี้ กุ้ง
แม่
ทำไมฟัง
ดีนะที่แบบเราไล่พวกมันกลับไปก่อนนะ
ใช่ดีว่ะ
แล้วได้กินกันสองคนนะ
หรือเราสองคนแม่ลูก
เออ
สบายสบาย
ถ้าเกิดพวกมันอยู่เป็นไง
ถ้าพวกมันอยู่นะโอ้โหกูบอกได้เลย
กินไม่ทัน
กินไม่ทันมัน
อ่า
สามตัวนี้ถ้ามันไปแล้วโล่งไป
แม่มั่นใจใช่ไหม
กูมั่นใจมากเพราะมันไปแล้ว
อ่า ไปกันหมดแล้ว
ไปกันหมดแล้วสามตัวมันนะ
อ่าแม่ลองหันดูข้างซ้ายกับข้างขวาดิ
เฮ้ยมึงมากันยังไงเนี่ยไหนว่ามึงกลับบ้านกันไปแล้วไง
เอาของไปเก็บไว้เฉยแม่
เฮ้ย อุ้ยไอ้นี่ก็มาด้วยมันมายังไงเนี่ย ไหนมึงบอกว่ามึงไปแล้วไง
เออ
ว่าทำมันยิ้มเฉยด้วยนะ
อ่า
โอ้โหนี่ตู้ชีวิตน่าดูไอ้อาร์ตกูคิดว่าเราสองคนเนี่ยเป๊ะแล้ว
อ่าเนี่ยสั่งมาแล้วเยอะเลยเนี่ย
เนี่ยเยอะแยะเลยแล้วน่ากินทุกอย่าง
แล้วตอนนี้เป็นไง
นี่ก็เป็นทุกข์แล้วหน้าใครหน้ามันก็แล้วกัน